ค่ะวันนี้คนไข้ก็มายิง Pico นะคะ ก็คนไข้มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวนะคะ เป็นรอยดำรอยแดงนะคะ แล้วก็ผื่นนะคะหน้าคล้ำทั่วๆไปก็ในการยิงก็จะมียิงทั้งหมด สามถึงสี่ หัวนะคะ หัวแรกที่เรายิงเป็นไปตะกี้ก็คือในเรื่องของยิงเกลี่ยสีผิวทั่วๆนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนบางๆทั่วๆทำให้ใน long term อะค่ะ เมื่อระยะยาวเนี่ยรูขุมขนเราก็จะกระชับนะคะ สองคือหัวสีดำโฟกัสที่รอยดำสิวที่เป็นจุดๆ อันนี้เป็นหัวที่เราใช้กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ก็จะมีความลึกทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ แล้วแต่เคสอะค่ะ ประเมินตามปัญหาผิวของคนไข้เป็นหลัก อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของรอยแดงนะคะ จะมีหัวที่เรียกว่าหัวโกนยิงรอยแดงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะยิงไปอันสุดท้าย ตัวรอยแดงของคนไข้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากผื่นหรือสิวอะไรพวกนี้ หรือรอยแผลเป็นที่เป็นรอยแดงเนี่ย จางลงเร็วนะคะ